สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะพามาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆ นั่นก็คือเมนูขนมปังไส้กรอกชีสทอดนั่นเองนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีขนมปังแผ่น ไส้กรอก ชีสแผ่น ไข่ไก่ และสุดท้ายเกล็ดขนมปังชุบทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่นำขนมปังแผ่นนะคะ มาตัดขอบออกค่ะ ขนมปังนี่เราจะใช้เป็นขนมปังแบบไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ อย่างวันนี้เราก็ใช้เป็นขนมปังข้าวงอกนะคะ หรือว่ามันจะมีขนมปังแบบชนิดที่ตัดขอบไว้แล้วก็มีนะคะ จะใช้เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำขนมปังมารีดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เวลารีดเนี่ยเราก็จะใช้อะไรก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติเราใช้เป็น ขวดน้ำหรืออะไรนะคะ แล้วเรากลัวว่ามันจะสกปรกไม่สะอาด เราก็สามารถใช้ถุงพลาสติกวางรองก่อนก็ได้นะคะ ชั้นหนึ่ง แล้วก็ค่อยนำมารีดให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง3แผ่นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อรีดขนมปังครบแล้วนะคะ เราก็นำขนมปังมาวางค่ะ ตามด้วยชีสค่ะ และสุดท้ายก็คือไส้กรอกค่ะ จากนั้นเราก็พันม้วนเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากดๆอย่างนี้แล้วมันไม่ติดนะคะ ก็ให้เรานำน้ำเปล่านะคะ มาแตะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กดได้เลยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง3แผ่นนะคะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ ตีไข่เลยนะคะ ทำเหมือนเวลาเราจะเจียวไข่อะค่ะ แล้วเราก็นำขนมปังที่เราม้วนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนำมาชุบไข่ค่ะ พอชุบจนทั่วแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ ตั้งกระทะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้ปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเกล็ดขนมปังมันจะไหม้ง่ายมากนะคะ หลังจากที่ปรับเป็นไฟอ่อนกะให้น้ำมันแค่พอร้อนๆนะคะ ก็นำขนมปังที่เราชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังแล้วเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หมั่นพลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนมปังสีเหลืองสวยแล้วเราก็นำขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ เมนูขนมปังไส้กรอกห่อชีสทอด เป็นเมนูอาหารเช้าหรือจะทำเป็นอาหารว่างอาหารทานเล่นนะคะ ทานตอนไหนก็อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ